ทุกคนเรามาทำอะไรสนุกสนุกดีกว่า ซิงชิวเธอสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าแคปิทาโนอยู่ตรงไหนอะทุกคน มีใครจำได้ปะ แคปิทาโน เฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ แคปิทาโนชีวิตนี้เพื่อคุณ ไป
Let's go gambling!
เพื่อแคปิตาโน อ้าว <laughs> พิธีกรรมเราไม่สำเร็จหรอ พิธีกรรมไม่สำเร็จหรอ โอ้เศร้าเลยอ่ะ เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี โอเคโทมัสซีอะไรเอ่ย เอาสัก ยี่สิบไหมยี่สิบไหม มันอยากเปิดอ่ะคุณน้อง ยี่สิบโรแล้วกันไป
Nope.
เอ เอาจริงนะเราเห็นคนหลุดเลทเยอะมากเลยอะ แล้วก็คนสุ่มลึกมากตู้เนี้ย คือแปลกเหมือนกัน อ่ะสามสิบโลสามสิบโลแล้วพอเลย
โอเค
สามสิบโลเชิด ไม่สุ่มละ โอเคเชิด Kinich เรามันไม่ meant to be นะ ไว้เจอกันรอบหน้า Kinich อ่ะข้ามไปเลย เกลือสนั่น ไตสนั่นเอาจริงนะทุกคนเราว่านะ ก็พนันกันต่อเลยสิจ๊ะ เออ เออไม่มาแล้วเฮ้ยไม่มาจริงว่ะ แกมันไม่มาจริงว่ะ อันนี้คือสี่สิบนะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยแกฉันโดนเกนชินเล่นแล้วว่ะ ฉันโดนเกนชินเล่นแล้วว่ะ หนึ่งสอง อันนี้คือจะห้าสิบ อ่ะห้าสิบพอละพอละลึกละ โอเคเก็บการันตีไว้ตู้มาวิก้าจบ Kinich พัก Kinich พัก
โอเค
เกลือมาก
A few moments later.
เลยกูลืมเดี๋ยวทุกคนลืมกดอัดคลิป <laughs> เดี๋ยวลืมกดอัดคลิปไอเวนแกคือ capture เนี่ยแปลว่าฉันหลุด rate มาสามรอบแล้วอุ้ยเคนนี่เดี๋ยวตีหนึ่งหรือเปล่า โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยหรือว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง อะไรเนี่ย <laughs> ยังไงทุกคน อ่ะสองได้ที่สอง สามอุ้ยเวนตกใจ สี่ ห้า Kinich หก เจ็ดอ่ะ แปด Kinich please โอเค อ่ะ จบ เฮ้ย
What the
แกเอา จริงนะ ฉันหวังลึกๆว่าวันนี้เราจะได้นะ Kinich เนี่ย สรุปก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ก็คือได้ Capture Radiant เมื่อกี้ผลาญไปหมดแล้ว คือไม่มีสุ่มอันนี้แล้วนะ ไม่มีสุ่มประจำตัวแล้วนะ